สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ส พาโชคกลับมาที่วัดศรีสว่างวงศ์ตอนเย็นครับ มาเบิ่งเพิ่นขุดลอกบ่อน้ำครับ ครับเผอิญเสี่ยดุลเพิ่นก็อยู่นี่ก็ พี่น้องก็ลองตามแอดมาครับสิพาไปพบกับเสี่ยดุลเพิ่นครับ
เอาเลย
ครับ สวัสดีครับเสี่ยน้ำนี่มันน้ำหยังน้อนี่เนาะครับ
น้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่ครับตัวนี้ ของบ่อพญานาคเฮานี่ครับน้ำแรก
มึงเอาออกสักกัน
ที่สร้างขุดลงไป
ผีรถถังนึงน่ะ
นะครับพอน้ำแรกเอาไว้เราไปบูชา
ปีนเหยียบลงไปนั้น
โอ้ครับ
นะครับ เป็นน้ำทิพย์
น้ำทิพย์
ครับ
ที่ได้จากบ่อนี่เป็นขวดแรกครับเป็นคนแรก
คนแรกครับขวดแรกครับนี่ ขวดแรก นี่ครับเอาไปไว้บูชาขอโชคขอลาภ
ครับผม เอาอันเสี่ยครับ ตั้งแต่ระยะนี้มานี่ฝันดีไปน้อครับ
ฝันดีแล้วครับ ฝันดีคือ ปู่เอาน้ำมะพร้าวมาให้
ยามลงเลย
ให้ใส่มือเสีย
ปีกไม่ตักนะนี่แม่นบ่
ครับผม
ปู่ก็ไปตีเป็นเลขเอาเนาะ
ครับผมผม
ตีเป็นเลขเอาน้ำน้ำเอาน้ำมะพร้าวมาให้ว่าบอกแล้วเลขว่าซั่น
โอ้ครับ
เมื่อคืนฝันเห็นบ่อนี่หลายคืนแล้วสามสี่คืนแล้ว ก็เลยมาเอาน้ำแรกมื้อนี้
เอาก้อนน้อยกว่านี้เลยเราจักหน่อยเอาก้อนเก่ามันบ่เนี่ย
ประมาณ ตอนสิบเอ็ดโมงมั้ง
ของมื้อนี้บ่ครับ
น้ำแรก ครับมื้อนี้เลย
ครับผม
เอาก้อนหมู่เนี่ยว่าสร้างยังสงสัยอยู่
<laughs>
ว่าลงไปเอาหยังว่าซั่นเอาน้ำ
อืมครับ
เพิ่นไว้ เอาไปใส่ไปบูชา
ครับผม
เอาตัวเราข้างนอกไป
น้ำแรกที่มันหลังจากที่ บ่อมันหายน้ำไปหมด
ครับผม
เป็นรอบเออแต่ข้าประมาณสิบปีบ่ ที่มันน้ำบ่มีเลยนี่
ได้ อีปีไก่นี่
ครับนี่ได้เอาก้อนหมู่แล้วครับน้ำแรก
อืม
ปีฤดูนี่ละ
ก่อนละ เพราะว่าจะไปบูชาเพิ่น
โอ้เพิ่งปีกายนี่บ่เดี๋ยวนี้บ่มีน้ำนี่
ครับผม
เออ
ครับน้ำบ่มีน้ำหาย
เฮ็ดหยัง
ครบรอบ
น้ำหายเพราะดินมันพังลงไปบ่ครับ
แม่นครับพอดินทางอันมันทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เลยมาหลอกใหม่เห็นละน้ำแรกครับนี่
เที่ยว
ครับผม ครับผม
น้ำแรกเอาความโชคดีครับน้ำแรกก้อนหมู่
น้ำแรก คือน้ำที่น้ำทิพย์ครับจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เฮาครับ
น้ำทิพย์นี่ เดี๋ยวให้มันตกตะกอนมันจะได้
เขาอยู่
ครับ ที่นี่ย้อนไปว่าความฝันของ
ตีมือรอดตีมือหัน
เสี่ยเพิ่นก่อนครับบัดนี้
ฝันเห็นบ่อครับ
ครับฝันเห็นบ่
เมื่อวานมันก็ฝันเห็นอยู่บ่ออยู่นี่มีคนไปเอาไปหลายคนเห็นตัวเลขนี่ก็มีหนึ่งสอง
ครับตัวเลขมันเป็นตัวเลขหยังน้อเสี่ยที่
ตัวเลขห้ากับเลขศูนย์
โอ้ อันนี้ก็หมายความว่าต้องเป็นห้าศูนย์นี่เนาะครับเนาะ
ครับ
เหยียบ
แล้วก็เลขมันก็ฝันเห็น
เที่ยงมันนาเที่ยงมัน อยู่
ปู่นี่แหละเพิ่นมาให้ อันเด้อครับอยู่ข้างหน้าที่มีสามตัว
อืม
ข้างหน้าใช่เนาะ
นี่ที่หมองนี่ครับนี่อยู่ตรงป้าย
อยู่หม้องป้ายนี่
ครับอยู่ตรงป้ายเบิ่งเลย
อืม อยู่หม้องป้ายติครับ
อยู่ตรงป้ายครับเพราะว่าปู่เอาน้ำมะพร้าวมาให้ใส่มือจั่งซี้ล่ะจับจับจับจั่งซี้ล่ะ
มันปีเป็นปีอัดที่อยู่
ว่าเลขบอกแล้วว่าซั่น
โอ้เพิ่นว่าเลขให้แล้วล่ะติ
มันจะเป็นตาม
ให้แล้วครับ
ปีอัดหนาที่จ้องไว้หนา
ที่อยู่
ให้เรียบร้อย
นึง
ครับผม
เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆมือจะแม่นบ่
ครับนานแล้ว
นี่ครับฝันเห็นตะบ่อตัวนี้ปู่ปู่เรามาอยู่บ่อนี่ตอนนี้นะเรามาเบิ่ง
เดี๋ยวนี้ก็ลงอัด
ตอนแรกว่าจะมื้อวานมาเบิ่งยามมื้อแลง เพิ่นก็มาเห็นอยู่ขอบสางนี่นะ
อืม
เห็นเลขห้ากับเลขศูนย์สองตัว ที่เพิ่นบอกกันโซกันเมื่อวานนี้ น้ำขึ้นมาหลายอยู่ครับ
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมเบิ่งว่าเสียเพิ่นก็เห็น มีคนมาหลายครับเมื่อวานนี่ว่ามาเห็นอยู่ ตัวเลขอยู่ปากบ่อนี่แหละครับจักอยู่หม้องใดแหน่
บ่บ่บ่
นี่เลยครับอยู่นี่เห็นปะ
ลงแล้วลงแล้ว
อยู่หมึกจอมปลวกนะ
อ๋อ
เมื่อวานเห็นอยู่นี่ครับเลขห้า เลขห้าแล้วก็อยู่มุมนี้อันนึงเห็นปะ ข้างๆข้างจอมปลวกนะเพื่อน
อืม
เพิ่นว่าอยู่หม้องจอมปลวกนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
เพิ่นว่าเห็นเลขห้า นี่นะครับพี่น้องเห็นจอมปลวกบ่ครับ ครับตอนนี้สร้างเพิ่นก็ก็เฮ็ดงานอยู่ครับ
เบอร์สี่นั่น เอาเบอร์สี่กันไหมเอา
มาสี่เบิ่งดู
มาดู
เสียมาสี่เบิ่งดู
เด้อ นี่นี่ครับเนี่ย นี่เลขห้าเนี่ยเห็นไหม
ครับนั่นแหละครับเสียเพิ่นซี้ให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งดูครับ
นี่ห้าครับ นี่เลขห้าอยู่เนี่ย
ครับ พี่น้องเห็นคือเสียเพิ่นซี้บ่ครับถ้าเห็นก็ทักมาได้เด้อครับ
เห็นไหมครับอ่า
อืม
เด้อ
นี่ครับอยู่นี่ครับนี่ นี่ ไงเลยครับเลขห้าเนี่ย
นั่นละเออ
เห็นปะ
คือคือ
ครับ
นี่นะเบิ่งเอา
ไหนแล้ว
นี่แหละครับพี่น้องก็เบิ่งเอาครับตามเสียเพิ่นบอกนะครับเพราะว่าเสียเพิ่นเห็นแล้ว
ห้าห้าศูนย์บ่
เท่านั้นตัว
แม่นครับ นั่นนะ
โอ้เตรียมไว้เว้ย ต่างกันเป็นชุด
โอ้สร้างนี้มันเป็นศูนย์อยู่แล้วเนาะมันเป็นวงกลมเนาะ
สร้างเป็นศูนย์ครับ รม
วะ เนี่ย
นี่แหละครับท่านผู้ชมถ้าเฮามีโชคมีลาภเฮาก็สิเห็นคือเสียเพิ่นเห็นล่ะครับ ห้าศูนย์ครับแล้วก็มันมาผนวกกับความฝันของเสียเพิ่นก็ ก็น่าจะแม่นห้าศูนย์นะครับ ต้องถามเสียเพิ่นว่าน้ำบักพร้าว ปู่เพิ่นเอาพร้าวให้ติครับ
ครับผู้เอาคนเอาน้ำน้ำข้าวให้
ครับผม
เอาน้ำเพื่อเอาหน่วย
เอาหน่วยเลยครับ
เอาหน่วยที่
หน่วยเสียบมาใส่หน้าเอามาใส่มือจังซี่บ่ล่ะ ให้แล้วเด็กว่าซั่น
ครับผม
จับส่วนนี้น้ำข้าวจับปึ๊บจังซี่บ่ล่ะ
เปลี่ยนจากผู้ใต้
ครับ
ครับผม
ก็มีแค่นั้นน้ำข้าวก็เหี่ยวออกมา
อืมน้ำพร้าวเหี
แต่ว่าเพิ่นมาบอกแล้ว
อยากมาใส่มือติครับ
ครับก็ไปแปลเอา
ครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นมาบอกแล้วติครับ
เมื่อนี้ก็เลย
งม
มาเอาน้ำ
ลงเลย
บ่อทิพย์น้ำทิพย์น้ำแรกนะครับ
ให้มันหลุดออกรถทั้งนั้นงมลงดู
ครับผม
ตัวนี้จะไปบุบูชา
เดี๋ยวออกบ่ บ่ปิ้นปิ้นเคาะทั้งปีไหม
เพราะว่าหลังจากที่น้ำมันบ่มีมาหลายปีแล้วนี่บ่อตัวนี้
เออ เคาะคอยฝุ่นเลยมันบุบลงปากกายลงไปรถ
ของก็ขึ้นมานี่น้ำแรกครับนี่
ครับผมนี่แหละครับ
เออนั่น
ให้สร้างลงไปเอามาให้
ท่านผู้ชมคือน้ำแรกเสียเพิ่นเป็นผู้ได้มาแล้วครับเนี่ย
นั่น เดี๋ยวออกสร้างแม่เคาะกัน
นี่ครับ น้ำแรกเอาไปบูชา
ตอนนี้รอให้มันตกตะกอนครับ
ตกตะกอนครับมันจะเป็นน้ำทิพย์
ครับผม
น้ำปูน้ำยาครับเอาไปไว้ได้โชคลาภด้วยนี่เต็มขวดเต็มน้ำเลย
ปีนี่แหละ
ครับ
โอ้มีคนใดด้วยนี่
ครับมีเสียผู้เดียวได้ก่อนหมู่ครับ
เกี่ยวกัน ผมว่างไว้นี่เราคนบ่สังเกต
อืม
ครับ
ผมเป็นสร้างรูปเอาขึ้นมากกว่าหมู่ที่มันขึ้นมาตอนแรก
ครับก็ขอบคุณเสียหลายๆครับ
ครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ซื้อเตาเผามาเผาเอาไว้เลย
เอาเลยมันบ่
นี่แหละครับพี่น้อง เสียดุลเพิ่นบอกว่าเลขที่มันสิออกมันสิอยู่ป้ายนี่ครับ อยู่ทางหน้านี่ครับถ้าเฮา เบิ่งคักๆก็สิมีเลขให้ให้น่าติดตามครับอยู่ในนี่แหละครับ พี่น้องก็เบิ่งเอาครับ อาจจะเป็นห้าห้าศูนย์นี่ก็ได้ครับ ห้าแสนห้าหมื่นนี่ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับยังมาแรงกันมาที่บ้าน พอจำอีกแล้วครับ มาเบิ่งหมองพระครับ นี่พอเราก็เฮ็ดห้องพระใหม่ครับอยู่นี่แหละครับ อันนี้มันห้องพระนี่มันบ่พอครับ
ห้องพระปู่คำชะโนดกับย่าปทุมมา
โอ
กับปู่ตาเดี๋ยวมาไว้นำกันแล้วว่า
้ โอ้ห้องพระนี่เป็นของ
เออปู่ปู่ศรีสุโธกับย่าปทุมมา
โอ้ปู่ศรีสุโธกับย่าปทุมมาสิมาอยู่นี่
เออเพราะว่าของของมาแต่ผมมีแต่ของในวัง
ครับ
คำชะโนดบ่
แล้ววันนี้ของปู่ตาเฮาพร้อมมันบ่พอครับ
ที่เพิ่นไปแต่งมา เออของปู่ตาก็อยู่มาไว้นำกัน เพราะว่าเพิ่นอยู่นำกันได้คือเก่าแล้วว่า
อ๋อครับ โอ้ครับครับ นี่แหละพี่น้องเดี๋ยวที่พาไปเบิ่งว่าห้อง
อืม
ที่ประทับใหม่ครับ
เออเออแต่ว่าบ่ทันได้ขนมาเพราะว่าห้องบ่ทันได้แล้วนี่ล่ะ
ครับ
กำลังเฮ็ดอยู่
โอ้ตอนนี้เพิ่นก็มาติดกระจกติดหยังล่ะครับเนี่ย
เออเงินเงินก็เก็บหอมรอมริบคนผูกคอต่อแขนก็มาสมทบกันบ่แม่นเอาเงินของปู่เพิ่นมาทานนี่
โอ้ครับ
บ่ได้เอาเงินส่วนนั้นนี่คือเงิน
อันนี้บ่ได้เกี่ยวกับเงินบ่ได้เกี่ยวกับเงินที่พี่น้องบริจาคมาทำบุญสร้างบ่อน้ำสร้างศาลาเนาะครับเนาะ
เงินเจ้าของ บ่ บ่บ่ เออบ่ได้เกี่ยวกับเงินของเพิ่นคือเงินเจ้าของเก็บหอมรอมริบได้
ครับอันนี้ก็อีพอเราก็ เก็บหอมรอมริบจากไอ้ เงินที่พี่น้องศรัทธาที่ให้อีพอมาเนาะครับเนาะ
เออ เออแล้วก็มาเฮ็ดอันนี้ล่ะ
ครับ
ผูกคอต่อแขนนำจังซี่ล่ะ
ที่เงินผูกคอต่อแขนนี่แหละครับ
เงินเจ้าของ
ครับแล้วก็ทุนเจ้าของนำนี่แหละครับเพิ่นก็เลย พอเราอยู่พุ่นเราบ่สบายเด้เนาะไป
อืม
ก็บ่สบายบ่สะดวกปานใดเนาะพ่อเนาะ
อืมแม่น แล้วว่าสมมุติว่าอั่นเราเฮ็ดแล้วเรากราบเราไหว้อยู่เรือนก็ได้คือเก่าแล้วว่าคันเราบ่อยากลงไปจังซี้นะเลาบอก
โอ้ครับครับ เราบ่อยากลงไปพุ่นเราเฮ็ดอยู่นี่ก็ได้ติ
เออเพราะว่า เราเราว่าสิให้นอนอยู่นี่พร้อมแล้วก็แต่งหม้องเพิ่นอยู่หั้นเลาว่า
อืมครับครับ
นอนอยู่นี่ พระหยังอยู่นี่โลดว่าซั่น
ครับขอบคุณหลายๆครับพ่อครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือเสียงของพ่อจำเฮาครับเพิ่นก็อธิบายให้ฟัง แบบนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมคือบริเวณวัดศรีสว่างวงศ์ครับพี่น้องครับ ซึ่งวัดนี้ก็เป็นวัดที่เก่าแก่ มีอายุหลายร้อยปีแล้วครับ มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งบ่อน้ำนี่น่าจะสร้างสมัยขอมครับ คือโดนพอสมควรครับพี่น้องครับ และอีกอย่างหนึ่งที่วัดนี้ก็มีโบสถ์ที่สวยงามและมี พระประธานที่ มีริมฝีปากเป็นสีชมพูครับ ซึ่งเป็นพระประธานที่สวยงามอีกวัดหนึ่งครับ นี่แหละครับบริเวณวัดเพิ่นก็ได้ นี่แหละครับท่านผู้ชมคือบริเวณลานหน้าของวัดศรีสว่างวงศ์ครับ นี่แหละครับ ส่วนบ้านเลขที่ของวัดศรีสว่างวงศ์นี่ก็ คือบ้านเลขที่หนึ่งเก้าศูนย์ ครับ อยู่ตำบลสุมเส้า อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับ ครับวัดศรีสว่างวงศ์ นี่แหละครับท่านผู้ชม บริเวณภายในวัดมีต้นเปื่อยใหญ่แล้วก็มี ต้นไม้หลากหลายครับอยู่ในนี้ต้นสักก็ใหญ่แหละครับ มีพันธุ์ไม้นานาชนิดคือกันนะครับอยู่ในนี้ครับ ครับวัดศรีสว่างวงศ์นี่ก็มี พระอุโบสถที่สวยงามครับ ก็คือโบสถ์แหละครับโบสถ์ที่สวยงามที่สร้างเมื่อปี สร้างเสร็จเมื่อปีห้าเก้าครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับ นี่แหละครับ โบสถ์นี่ก็สร้างจากแรงศรัทธาของพี่น้องเฮาผู้เพิ่นโชคดีครับ ในสมัยนั้นครับ ก็มีผู้เพิ่นถูกหวยถูกเบอร์ประมาณสิบกว่างวดแหละครับหมู่บ้านเพิ่นนี่แหละครับ เพิ่นก็เลยได้สร้างพระอุโบสถหลังนี้แหละครับ